ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนเจดีย์สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568
นางรุ่งนภาแย้มอุทัย ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ พร้อมด้วยนางสาวไพเราะนิ่มนวลครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวกันนวีสุดแสวง บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำต้นฉบับ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคม และ 1 สิงหาคม พศ 2568 ณ วังยาง ริเวอร์พาร์ค รีสอร์ท อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการประกวดโครงงาน และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการของนักศึกษา สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในวันพุธที่ 13 สิงหาคม พศ 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ด้วยหัวใจรู้รักษาคุณแผ่นดิน เพื่อนักศึกษาได้รับความรู้จากการเข้าร่วมโครงการมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทย และรักษาคุณแผ่นดิน การมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้ซื่อสัตย์สุจริต รู้จักการเสียสละ ประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ รู้รักสามัคคี และมีความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด รวมถึงการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุข ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 สิงหาคม พศ 2568 ณ ค่ายลูกเสือเสือกินผัก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี
นางรุ่งนภาแย้มอุทัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์พร้อมด้วยนายอนุกูลสาธุพันธ์ และนางสาวสิริวรรณเผือกพันมุก ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการนิเทศติดตามและประเมินผล โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณพศ 2568 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคม พศ 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
นางรุ่งนภาแย้มอุทัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์เข้าร่วมการอบรม สร้างความรู้ความเข้าใจ การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม พศ
2568 ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี
นางรุ่งนภาแย้มอุทัย ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอดอนเจดีย์ เข้าร่วมพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนักเรียนโรงเรียนสูงวัย ร่วมใจสร้างสุข เทศบาลตำบลดอนเจดีย์ ในวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม พศ 2568 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคม พศ 2568 ณ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1 อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับการนิเทศ ติดตาม ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จากนางสาวจันทิพย์ สินธุวงศานนท์ ผอ.สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี และนายภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผอ.สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะนิเทศ และติดตามผลงาน